น้ำหอม ที่ใครหลายๆคนชอบดม กลิ่นใหม่ในปี 2021 นี้
ขอเปิดตัว กลิ่น ขี้เต่าเจ๊เพชร
ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฮันอีกต่อไป เมื่อมีน้ำหอมขี้เต่าเจ๊เพชรเป็นการอัปเกรดจากน้ำหอมที่ได้รับความนิยมอย่างรักแร้เปียก อัปเกรดตัวใส่มนต์ดำกับคำสาปของเจ๊เพชรเข้าไป
บอกได้คำเดียว
ฮันสลบ
เราสลบเพราะฮันตบจนตาย
วัดใช้ดีบอกต่อ
ใช้แล้วบินกรุณาทิ้งไปเลยนะคะ
วัด
วัวหนึ่งเรียกวัวสองวัวหนึ่งเรียกวัวสองขณะนี้ปฏิบัติการขูดขี้เต่าเจ๊เพชรจะเริ่มขึ้นนะบัดนี้
วัด ขูดบ้าขูดบอเลยวะ
ไม่คือแบบว่าเราเห็นเจ๊เพชรไงว่าอยู่ในแบบนี้เราก็อยากจะขูดมาทำน้ำหอมใช่ไหม
แกถามใครวะ ถ้าแกถามฉันเนี่ยฉันไม่อยากร่วมด้วย
อุ้ยหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใครบอกชื่อเสียงเรียงนามมาสิ อ้าว อีไปใสอ่ะ คืออะไร นี่เป็นเดี๋ยวก่อนทำไมหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีฉันเห็นแล้วมันอยู่ตรงหน้าโอ้โหแล้วเพื่อนเราก็ลากมาเลยนะจ๊ะไม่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 ปีน นี่เพื่อนเอมิลี่เมื่อกี้อ่ะเขาเป็นใครหรอ ที่เป็นฮันน่ะ คือแบบว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะฉันได้ยินเสียงฉันก็เลยวิ่งมาเอาเหรอ ใครวะ แล้วดูมันมาอีกแล้วแกเขาเป็นใครเนอะเขามาจากไหนอ้าว
เสียงสัญญาณของ hunter ได้หายไป
ไอ้ใครแกเขามาอีกแล้วอะ เดี๋ยวก่อนอุ๊ยอันนี้มาหนักมันหนักมาก หัวใจฉันจะแทบรับไม่ไหวเลยแก เดี๋ยวก่อนใจเย็น มาจริงเปล่า โอ้โหหัวใจเต้นสักขนาดนี้มาเล่นให้ใจฉันเป็นแบบนี้ฉันว่าเธอคงมีผักกาดใช่ไหมโอเคไปแล้วอ่ะงั้นขอซื้อสักโลสองโลนะคะอุ๊ยเดี๋ยวก่อนมันมาแกโอ้โหอยู่จะกระตึกตัก เพราะว่าเธอน่ารักน่ารักน่ารักจริงปะวะใครวะดูโอ้โห พี่กวางวะ เอาปีปีมาด้วยว่ะปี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 ชึงปีชึงจะปีปีชึงได้ติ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  มาหรือเปล่าล่ะพี่กวางมาแบบนี้หนูไปแล้วนะเอาวางกับดักวางกับดักหนูไปเล่นที่อื่นก็ได้ ไม่ยอมพี่กวางเลยโอ้โหแล้ววางแบบปิ๊บปิ๊บทั่วราชอาณาจักรเลยนะจ๊ะพี่กวางพี่กวางหนูไม่ให้พี่กวางหรอก bye bye ไปแล้ว
น้ำหอมเธอหยุดอยู่ดีนะเธอต้องเอากลิ่นขี้เต่าเจ๊เพชรมาให้ฉัน
ฮะจะเอาไปทำไมนี่แน่กลิ่นขี้เต่าเจ๊เพชรเดี๋ยวก่อนอุ้ยเจอเจ๊เพชรพอดีขอขุดหน่อยได้ไหมอะรักแร้เธอ ฉันไปก็ได้เดี๋ยวก่อนพี่กวางจะมาหรือเปล่าคะเอา จบเลย
พี่กวางสลบไปแล้ว
ฮะ เดี๋ยวก่อน เจอน้ำหอมกลิ่นขี้เต่าเจ๊แพทไปสลบไปเลยเหรอ โอ้ my god เขาเอาเจ๊แพทแทนว่ะ อยากได้หัวน้ำหอมก็ไม่บอก <laughs> เดี๋ยวฉันก็จะมาปั่นไฟตรงนี้แทนละกันนะ ขอบคุณมากเลยนะเจ๊แพท แต่หวังว่า เธอจะให้ฉันกูดรักแร้เธอ ไม่ What ตะโกนเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาว่ะมาว่ะ นี่ถามจริงเถอะพี่กวางจะเอาอะไรกับหนูนักหนาเนี่ยอยากได้น้ำหอมไปซื้อที่ตลาดสิเดี๋ยวก่อนเคาน์เตอร์น้ำหอมก็มีเยอะแยะทำไมไม่ไปซื้อมาให้หนูทำกลิ่นให้หรออยากได้กลิ่นอะไรบอกหนูมา
คือพี่นี่อยากจะให้กลิ่นที่แบบว่าลักกี้มันชอบ
ฮะ ถ้าลักกี้ชอบนะน้ำเปล่าก็พอมันก็ชอบ
What จริงเหรอ
จริง อะไรก็ได้อะแกงจืดก็ได้แกเดี๋ยวก่อนแล้วมันมาตามมาแบบขนาดนี้ได้เหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ถามจริงเถอะชาติที่แล้วเป็นสัมภเวสีหรือเปล่าหรืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่พี่กวางโอ้โหตามทุกโยชน์เดี๋ยวก่อนเห็นเราปะ เห็น
What
เฮ้ยไม่เห็นเหรอไม่เห็นแบบนี้ฉันสวนนะแก ไปแล้วฉีดน้ำหอมกลิ่นรักแร้เปียกของเจ๊แพทต่ออีกทีนึงไม่กลับหรอกกลับให้ก็ ฉันไปแล้วบ๊ายบายอู้ถูกดึงมาดึงทีแล้วโอ้โห ตีเจ็บจังเลยอุ้ยพ่อมากระเพกค่ะกระเพกหนูกระเพกค่ะ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมช่วยคุณเอง
โอ้ยมืดแมนซะเหลือเกินนะ แก เดี๋ยวก่อนเงียบอย่างเงี้ยไม่ใช่เข้าไปตายนะแก เฮ้ย โนตัน เข้าไปอย่างกับรถสปอร์ตกลับมาไม่ใช่เศษเหล็กนะเว้ย โนตันโอ้ my god นั่นไงล้อหลุดไปข้างหนึ่งแล้วแก <laughs> ฉันว่าฉันควรจะต้องไปละแต่ฉันควรจะไปไหนดีอะฉันควรจะต้องไปหาหมอแก เดี๋ยวฉันขอเปิดกล่องวด ใครเอากล่องตรงนี้ไป ฮะ ฉันควรทำยังไงดีอะ ฉันหากล่องอุ้ยนี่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 กล่องอยู่นี่นี่กล่องอยู่นี่ เปิดเลยแล้วกัน ฉันขอของแบบเข็มอะ ได้ไหมอะฉันอยากได้เข็มมากเลยอะ ฉันได้หาคุณหมอไม่เจอ แต่ไม่เป็นไรอุ๊ยเดี๋ยวนอนตัน แกกลายเป็นซากเหล็กไปแล้วอะ ได้เป็นคาถาว่ะเดี๋ยวก่อนนะฉันเอาคาถาดีกว่าว่ะน้ำหอมน่าจะไม่ work ตอนที่เจ็บแล้ว มา เดี๋ยวนอตันแกล้อหลุดไปข้างหนึ่งตอนนี้นี่กลายเป็นซากเหล็กแล้วแกเอ้ยหากล่องต่อฉันจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วฉันวนทำไมวะเนี่ย สะบักสะบอมฉันต้องหากล่องฉันต้องหากล่องแล้วฉันเจอหมอวะ ยืนทำอะไรเหรอเอมิลี่เอายืนจนอีกาขึ้นเหรอ เอ๊ะ ไม่ นั่นอีกาฉัน <laughs> ใช่ นั่นอีกาฉัน หรือเอมิลี่วะ เอ๊ะ นี่น้ำหอมรอฮิวเสร็จก่อนนะ เออได้อ๋ออีกาฉันเองแกไม่เป็นไรนะเพื่อน เดี๋ยวฉันจะไปช่วย เอาทำไมกลายเป็นเจแพทวะ นี่นอตัน แกวิ่งฉีกออกไปเลย แกฉีกไปเลยนะ เดี๋ยวฉันไปช่วย คุณใครวะ อ๋อ เจแพทเอง มา ฉันไปแล้ว ฉันไปแล้ว ฉันกำลังไปแล้วนอตัน แกอย่าเพิ่งเข้ามา แกวิ่งออกไป แกอย่ามาเด็ดขาดแล้วก็วิ่งวนอยู่ตรงนั้นนะ ฉันบอกว่าฉันจะไปช่วย ฉันจะไปช่วย ฉันไปช่วยเองแล้วก็ จ๋อม
โปรดไว้อาลัยนอตัน ที่ถูกรถแทรกเตอร์ทับรถสปอร์ตกลายเป็นซากและตอนนี้
ก็เล็กเป็นอีแล้วค่ะ ไม่เป็นไรนะนอตันเดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันมาแล้ว เพราะฉันคือ Wonder Woman เอาสิโอ้ยผิดตัวผิดตัวนะคะ พี่เบน ไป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 โอ้ยแล้วทำไมคนเจ็บแถวนี้เยอะจังเลยอะปอตึงคะ มารับคนเจ็บที วีวอวีวอตอนนี้ปอเต็กตึงกำลังติดไฟแดงอยู่นะครับ ตอนนี้ปอเต็กตึงกำลังติดไฟแดงอยู่นะครับ เสียงปอเต็กตึงคุ้นจังเลยว่ะ แล้วทำไมรับหลายจ็อบวะ นี่ เพื่อน ฉันปั่นไฟอยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครอยากจะให้ฮิวอะ มาฮิวตรงนี้ได้นะเพื่อน เครื่องสุดท้ายแล้วใช่ไหมอะฉันกำลังปั่นไฟวัดไม่ต้องมาก็ได้ เพราะตอนนี้เลือดก็เต็มกันหมดทุกคนแล้ว เดี๋ยวฉันไปเปิดประตูให้นะ เปิดระวังหลังแป๊บฮัลโหลครับ ตอนนี้ปอเต็กตึงอยู่หน้าแล้วครับ ขอโทษนะคะ เสียงใครวะ เสียงหอบมา
สวัสดีครับ
มาแอลตอนนี้ไม่เหมาะสมค่ะนอตัน วิ่ง ต้องวิ่งแล้ว แล้วนอตันก็วิ่งมาทางกู เออ ฉันจะไปไหนดีวะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวนอตัน ฉันจะกลับที่เดิม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจุกตรงนี้ได้ ฉันจุกตรงนี้ได้แล้ว นอตันก็เป็นผู้โชคดีในการที่จะถูกคัดเลือกจากพี่เบนนะจ๊ะ เศร้าใจแทนเลย <laughs> นอตันเธออย่าตายนะ โอ้ my god เละเป็นอีกแล้วจ้า น้ำหอม ฉันว่านะ เธอไม่ควรจะต้องทำกลิ่นฉัน และฉันควรทำกลิ่นไหน อีนอตัน <laughs> แล้วตอนนี้มาแล้วจ้าพี่เบน
ออกไปกันให้หมดนะ เพราะฉันจะอยู่กับนอตันไปสองคน ไง แกจะคลานไปไหนล่ะนอตัน
ปล่อยผมเถอะครับ คือผมไม่มีธุระอะไรกับพี่เบนเลย คือผมไม่ใช่ลักกี้
นายก็เป็นแก๊งเดียวกับลักกี้ดิ
ไม่ครับ คือผมแค่ทำคุกกี้ฮะ
โอ้คุกกี้เหรอเออคุกกี้แกอร่อยไหมอะ
ก็ผลิตมาจากอี้อะครับ
What งั้นแกก็นั่งอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮัลโหลไอ้จิ้งเหรอ ฉันส่งคุณนอไปหาแกแล้วนะ อะไรนะแกไม่อยู่บ้านเหรอ โอ้ฝากให้มันล้างจานเช็ดบ้านด้วยเหรอโอเคได้แค่นี้นะ
สวัสดีครับคุณน้ำหอมครับคุณเรียกปาเต็กตึงไปไม่ใช่เหรอครับแล้วตอนนี้พวกคุณอยู่ตรงไหนนะครับ คือพวกหนูกลับบ้านแล้วค่ะฝากรับศพที่อยู่ในแมปนั้นได้ด้วยไหมคะ แบบนี้ไม่มีใครนะครับคือแบบว่าผมเข้ามาแล้วมันก็โล่งๆอะครับ น่าจะบินไปแล้วนะครับกับสายการบินนครสวรรค์เองเลยแต่ขอบคุณมากเลยนะครับที่จะใช้บริการของปอเต็กตึงของเราขอบคุณครับ ป่ะไอ้ข้าวไม่มีสอบแล้วกลับบ้านได้เก็บศาลพระภูมิกับพวกพี่ตุ่นป่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะที่รับชมจนถึงตอนนี้ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกระโดดทุบปุ่ม Subscribe กันด้วยนะคะและที่สำคัญเลยกดกระดิ่งกันด้วยล่ะจะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะและตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย